ที่สนามโรงเรียนอนุบาลบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอบึงสามพันได้รับเกียรติจากสมาพันธ์รถยนต์โลกให้เป็นเจ้าภาพดำเนินการจัดการแข่งขันแรลลี่ระดับนานาชาติในรายการ Rally of Thailand ชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพ 2017 โดยกำหนดใช้เส้นทางสนามโรงเรียนอนุบาลบึงสามพันเป็นจุดสตาร์ทและใช้สนามของโรงเรียนเพชรบูรณ์การ์เด้นฮิลล์เป็นสถานที่การแข่งขันทั้งนี้การแข่งขันดำเนินการจัดโดยทีมงานออโต้เรซซิ่งการแข่งขันทั้งหมดถูกควบคุมภายใต้มาตรฐานของสมาพันธ์รถยนต์โลกซึ่งในมาตรฐานในการจัดการแข่งขันรถยนต์เป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกโดยการแข่งขันครั้งนี้มีนักแข่งเข้าร่วมการแข่งขันจาก3ประเทศได้แก่ประเทศนิวซีแลนด์ประเทศอิตาลีและประเทศไทยรวมจำนวนรถยนต์ที่ร่วมแข่งขันกว่า18คันการแข่งขันดังกล่าวเป็นเกมกีฬาที่มีชื่อเสียงเนื่องจากเป็นการชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาตั้งแต่ปี 2545 โดยภายในงานมีการแสดงของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบึงสามพันและมีกรรมการ safety โดยนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศบึงสามพันโรงพยาบาลบึงสามพันโรงพยาบาลวิเชียรบุรีโรงพยาบาลหนองไผ่และรถกู้ชีพและรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลทรัพย์สมอทอดคอยดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่